ธรรมะก่อนนอน กล่อมจิตใจให้พิจารณาก่อนหลับตาลง เพื่อให้จิตผ่อนคลายวางกังวล จะบังเกิดความหลับสบาย จิตจะได้พักผ่อน หลังจากที่จรมาทั้งวัน ไปสู่อดีต ไปสู่อนาคต ซึ่งล้วนแต่เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงทั้งนั้น ฟังธรรมะก่อนนอน ผ่อนคลายจิต ได้อานิสงส์มาก เพราะจะทำให้จิตเข้าถึงความจริงทีละเล็กทีละน้อย เหมือนกับน้ำหนึ่งหยดที่หยดลงสู่ตุ่ม หยดน้ำเพียงหนึ่งหยด แต่มันหยดไม่หยุด มันก็ยังจะพอมีโอกาสให้ตุ่มน้ำนั้นเต็มได้ ความจริงนั่นแหละคือธรรม ธรรมนั่นแหละคือความจริง ถ้าอยากได้ความรู้ก็ให้ไปอ่านเอาในพระไตรปิฎก ถ้าใครปรารถนาอยากจะถึงพระนิพพาน ถึงความจริง ถึงธรรม ละได้จริงๆ ให้มาดูกายกับใจของตัวเอง ดูรูป ดูนาม ตัวเอง ดูรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ความหมายก็คือ มาเฝ้าดูความรู้สึกของตัวเอง ถ้าเราจะละความรู้สึก ความยินดี ความพอใจได้ หากละได้อย่างนี้ อย่างอื่นก็ละได้หมด ไม่ต้องไปเสียเวลาตามละอะไรอีกให้มันยืดยาว ให้มาหมั่นดูกายกับใจนี่แหละ ก็คือเห็นว่ากายนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ หิว ร้อน หนาว สุดท้ายก็ต้องตาย นี่เป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา อะไรที่มันเป็นตัวทุกข์ เมื่อพิจารณาบ่อยๆเข้า เราก็จะเข้าใจ ก็ใจของเราเองนี่แหละ มันเข้าไปยึด มันจึงเป็นทุกข์ ถ้าใจของเราไม่หลงเข้าไปยึดมันเสียแล้ว มันจะเอาอะไรมาเป็นทุกข์ล่ะ ก็เพราะว่าใจมันไม่รู้สมมุติ มันจึงหลงคิดว่าสมมุตินั้นมันคือความจริง แต่ถ้าหากว่าเราพิจารณาเป็น ใจมันก็จะได้รู้ว่าอะไรจริง อะไรสมมุติ มันก็จะแยกแยะออก เมื่อมันแยกออกจากกันได้ สุดท้ายใจมันก็จะวาง มันก็จะละ เมื่อใจมันละออกได้ ก็เหลือแต่ร่างกายอย่างเดียวเท่านั้น ซึ่งมันก็เป็นแค่เพียงธาตุสี่ ดิน น้ำ ลม ไฟ ร่างกายมันก็เจ็บมันก็ปวด หนาวร้อนเป็นธรรมดาของมัน นั่นแหละท่านจึงเรียกว่าทุกข์จากทางกาย แต่ทุกข์นี้มันไม่ได้ไปถึงใจ เพราะใจไม่ยึด ทุกข์จากทางกายเป็นของจริง เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ทุกข์ใจเป็นของไม่จริง หากใจมันไม่ยึด มันก็ไม่มีความทุกข์ การที่รอคอยรับบุญจากผู้อื่น มันก็เหมือนดื่มน้ำที่ติดอยู่ก้นแก้ว ดื่มเท่าใดมันก็ไม่อิ่มสักที คนมีสติธรรม มีปัญญาธรรม เขาผู้นั้นย่อมฉลาดที่จะสร้างบุญด้วยตัวของตัวเอง เหมือนกับการรินน้ำใส่แก้วจนเต็ม กระหายเมื่อไหร่ก็ยกน้ำนั่นดื่มได้ทันที เมื่อดื่มน้ำนั้นแล้วก็ได้รับความชื่นใจ ใครเลยจะดื่มน้ำแทนกันได้ บุญกุศลก็เป็นเช่นนั้น ชีวิตแท้ๆนั้นต้องมีการสลัดออกอยู่ตลอดเวลา ยิ่งสลัดออกได้มากเท่าไหร่ ยิ่งไม่มีอะไร ยิ่งเบาเท่านั้น มีแต่ความรู้สึกล้วนๆ มีการให้เปี่ยมไปด้วยปัญญาอันบริสุทธิ์ มีกรรมก็ใช้เขาไป เหมือนกับเกลือเอาน้ำเติมบ่อยๆ เดี๋ยวเกลือนั้นมันก็จางความเค็มไปเอง มันทำบุญ มันภาวนา แผ่เมตตา เดี๋ยวก็ดีเอง ธรรมะก็คือธรรมชาติ เมื่อเข้าใจธรรมะก็จะเห็นความเป็นธรรมชาติ เข้าใจในธรรมชาติของทุกสรรพสิ่ง ความรู้ความเห็นที่ถูกต้อง ซึ่งเรียกว่าสัมมาทิฏฐินั้น จิตจะสำคัญมั่นหมาย เพียงแต่แค่ว่า จิตมีสิ่งรู้ สติมีสิ่งระลึก รู้อะไรก็สักแต่ว่ารู้ รู้แล้วก็ปล่อยวางไป ธรรมฝ่ายโลกิยะ เกิดจากกิเลสตัณหาพาเกิด ธรรมฝ่ายโลกุตตระมาจากมรรค การเจริญมรรค มีศีล มีสมาธิ มีปัญญา โดยเฉพาะการมีปัญญาเห็นความจริงของธาตุของขันธ์ ของรูปของนาม กายใจ อายตนะ เห็นความจริงของมัน จนมันวาง วางจิตก็เข้าถึงธรรม ธรรมอันนั้นเป็นธรรมแท้ เป็นธรรมแห่งโลกุตตละ ค่อยๆแก้อะไรที่แย่ค่อยๆสะสาง อะไรที่หนักค่อยๆวาง อะไรที่คลั่งค้างค่อยๆเป็นค่อยๆไป อะไรที่ยากทำไปเดี๋ยวก็ง่าย อะไรที่ง่ายอย่าเผลอใจไปประมาท อะไรที่ควรเงียบอย่ารั้นไปตวาด อะไรที่ควรเด็ดขาด ขอจงอย่ารั้งรอ ความคิดมันชอบเหยียบย่ำตัวเอง หลอกตัวเองชอบพร่ำบ่น ว่ากูนี้ไม่มีวาสนาแท้ นี่ความคิดนี้มันพูดมันกลัว มันกลัวว่าเราจะไม่อยู่ในอำนาจของมันอีก ในโลกใบนี้ไม่มีอะไรหลอกเราเก่งเท่าความคิดของเราหลอกเราเองแล้ว เห็นแล้วรู้แล้วจงปล่อยวางความคิดนั้นเสียจำไว้ ถ้าผู้ใดปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อยู่ไม่ต้องกลัวอดหรอก ธรรมะย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมให้เชื่อมั่นในศีลในสมาธิปัญญาของตน ถ้าคนมีปัญญามันจะมีที่ไหนให้อด สิ่งใดไม่ถูกหลักธรรมอย่าทำ กระทั่งอย่าคิดด้วยซ้ำเมื่อบาปยังไม่ให้ผล คนโง่ย่อมหลงละเลง เมื่อบาปให้ผลคนโง่ย่อมระทมทุกข์ฝึกสติเจริญสติไว้เถิด เห็นเกิดเห็นดับเมื่อไร มันก็จะเข้าใจและก็วางได้เมื่อนั้น ดูลมดูความคิด มันคิดมาแค่รู้มันไหลไปคิดก็แค่รู้ ไม่ต้องไปห้ามมัน หากเราเห็นความคิดอยู่ตลอดเวลานั่นแหละ เริ่มพัฒนาแล้ว เมื่อเห็นความฟุ้งซ่านมากๆนั่นแหละ คือปัญญาขั้นต้น หลวงปู่ฤาษีลิงดำท่านได้เคยกล่าวไว้ว่า จงอย่าลืมความตายอย่าประมาท จงอย่าคิดว่า ความตายยังไม่มาถึงเราง่ายหรอกพรุ่งนี้เราก็คงจะยังไม่ตาย ให้พึงสังวรเอาไว้เลยว่าวันนี้เราอาจจะตายได้ พระพุทธเจ้าโดยร่างกายบุคคลก็ตาย ศาสนาพุทธก็ตาย ศาสนาใดก็ตาย เกิดแล้วก็ดับทั้งหมด ร่างกายอันประกอบไปด้วยธาตุทั้งสี่นี่แหละมันตาย แต่ธรรมะไม่เคยตาย เป็นความจริงอยู่อย่างนั้น จนกว่าจะมีพระโพธิสัตว์องค์ใดองค์หนึ่งเข้ามารู้ความจริง แล้วเห็นธรรมะความจริงนี้ออกมาแสดง ศาสนาก็จะอุบัติเกิดขึ้นอีกครั้ง มันก็จะตั้งอยู่ได้อยู่ชั่วเวลาหนึ่ง ไม่นานมันก็จะดับไปอย่างนี้ เพราะโลกนี้วัฏฏะนี้เป็นดั่งสถานที่เกิดดับ ชีวิตที่ไม่กัดเจ้าของ คือมีความเยือกเย็นเป็นประโยชน์ไม่มีความทุกข์ ต้องรู้จักชีวิต และกระแสแห่งชีวิต คือธาตุอายตนะ ขันธ์ ปฏิจจสมุปบาท ความทุกข์ บุคคลใดที่ทนในสิ่งที่คนอื่นทนได้ยาก ทำในสิ่งที่คนอื่นทำได้ยาก บุคคลนั้นจะเข้าถึงความสำเร็จของชีวิต ความอดทน ความขมขื่น จะเกิดขึ้นในเบื้องต้นของการทำความดี แต่จะได้รับความชื่นชมในบั้นปลาย เมื่อผู้ใดชนะมารในใจตนได้แล้ว มารข้างนอกก็จะทำอะไรเขาไม่ได้ เราทุ่มเทเงินทองเป็นแสนเป็นล้านเพื่อรักษากายตกแต่งกาย สุดท้ายมันก็ต้องตาย แต่การรักษาใจไม่ต้องใช้เงินเลยแม้แต่สักบาทเดียว ใครก็ตามมีสติมีสัมปชัญญะ ควบคุมความรู้สึกนึกคิดของตนได้อยู่ตลอดเวลา ทำความรู้สึกให้สำนึกผิดชอบชั่วดีอยู่ในจิตใจตลอดเวลา ผู้นั้นได้ชื่อว่ามีพุทธะอยู่ในใจแล้ว คนเรากลัวกันหลายสิ่งหลายอย่างที่จดจำนำมาคิด สารพัดสารเพที่คิดขึ้นมาให้หวาดกลัว คิดออกไปไกลนอกตัว แต่หารู้ไม่ว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือความคิดของตัวเองนั่นแหละ การตัดเวรตัดกรรมอย่านำเรื่องเก่าๆมาคิด แล้วชีวิตจะเป็นอิสระตลอดไป ได้อะไรมาจงอย่าเก็บไว้ ก็ให้เขาไปโดยไม่ต้องคิด จงเป็นผู้ให้ไม่ใช่ผู้รับ ให้จนไม่เหลืออะไร แล้วจักได้อิสระภาพเหนือสิ่งอื่นใดทั้งปวง ความจนไม่ใช่สิ่งที่น่ารังเกียจ ความชั่วต่างหากล่ะที่น่ารังเกียจที่สุด ขัดใจผู้อื่นอาจได้ศัตรู ขัดใจของตนเองอาจได้ตรัสรู้ ศิลปะการป้องกันตัวที่ดีที่สุด คือการไม่สร้างศัตรู การต่อสู้ที่ไม่ต้องใช้กำลัง คือการยอมต่อมานะทิฏฐิของตน อะไรอะไรมันก็แค่นั้นล่ะ คนเอ๋ย อีกหน่อย เดี๋ยวก็ตายจากกันแล้ว ทุกข์จากทางจิตมันไม่มีอยู่จริง ที่มันมีอยู่ก็เพราะว่ามีอวิชชา เพราะความไม่รู้ ไอ้ความไม่รู้นี่แหละ มันจึงไปหลงยึดติดสำคัญมั่นหมาย จิตมันจึงคิดว่าทุกข์นั้นเป็นของตน เราจึงไปคว้าเอามาเป็นของของเรา ความสงบที่แท้จริง ไม่ใช่สงบเพราะไม่ได้ยินเสียง ไม่ใช่สงบเพราะไปนั่งหลับตา แต่สงบจากอารมณ์ปรุงแต่งต่างหาก หลายคนอาจหลงคิดว่า โชคชะตาทำร้ายเรา แต่มันเปล่าเลย ความคิดของเราต่างหากล่ะ ที่มันทำร้ายเรา จงมีสติ อย่าให้ความคิดมันหลอกเอาได้นะ ให้ลองนึกภาพตามดู อ่านหนังสืออ่านตำรานั่น มันก็อ่านได้ในที่ที่มีแสงสว่างเท่านั้น แต่เราอ่านความคิด มันอ่านได้ในทุกที่ ทุกสถาน จะมืดหรือสว่าง เราก็อ่านความคิดได้ อ่านความคิดของผู้อื่น มันก็แค่นั้น อ่านแล้วมันก็ไปคิดไปตัดสินเขา มันไม่เกิดประโยชน์อะไร มีแต่จะไปเอาผิดคนอื่น อ่านความคิดของตน เมื่อรู้ทัน มันก็เกิดประโยชน์ ได้ประโยชน์อย่างมหาศาล เมื่อรู้ทันมัน มันก็จะวางลงได้ เมื่อเราจ้องอยู่รู้ซึ่งความคิด นั่นคือกำลังตัดกระแสแห่งกรรม ต้นกำเนิดแห่งกรรมอยู่ตรงนั้น เมื่อเราเห็นต้นกำเนิดของมัน เราจะไม่กล้าสร้างกรรมขึ้นมาอีก หยุดกูก็หยุดกรรม หยุดกรรมก็หยุดกันที่ตรงนี้ ไม่ใช่คิดเอา กรรมทั้งมวลเกิดขึ้นที่มโนกรรม หรือใจที่ไปคิดปรุงแต่ง จะหยุดทุกข์ของการเกิด ต้องหยุดที่จิตใจของเรา จิตคิดหรือจิตเกิด มันเป็นมายาหรืออุปทาน จะคิดว่าจะละอุปทานให้ได้นั้นไม่มีทางหรอก เพราะความคิดมันซ้อนความคิดอยู่ คิดจะละไม่มีทาง มันต้องเห็นความคิดเสียก่อน การที่จะเห็นความคิดได้ ก็ให้ใจมันอยู่กับปัจจุบันนั่นแหละ ใจเป็นกลางๆนั่นแหละ เราจะเห็นความคิด ถ้าใจยังไปซ้ายไปขวา สายแสอยู่ ไม่มีทางเห็นหรอกความคิดนั่น ใจเป็นกลางวางที่สงบได้เมื่อไหร่ นั่นแหละจะเห็นชัด เห็นจิตย่อมเห็นเหตุ จุดเกิดเหตุมันก็อยู่ที่นั่น กิเลสอยู่ที่ไหน ธรรมะก็อยู่ที่นั่นเหมือนกัน ทุกข์อยู่ตรงไหน ที่พ้นทุกข์ก็อยู่ตรงนั้นเช่นกัน มันซ้อนภพกันอยู่ ดูมันให้ดีๆ ดูมันให้ทัน อันว่ากิเลสและก็ธรรมนั่น ให้เรามองง่ายๆอย่างนี้ว่า นิสัยของกิเลสมันชอบวุ่นวาย มันชอบพาไปทุกข์ นิสัยของธรรมไม่ชอบสายแสวุ่นวาย ชอบแต่ความสงบ เมื่อใจมันสงบ นั่นแหละเป็นธรรม แต่ถ้าใจยังวุ่นวาย นั่นแหละเป็นกิเลส ดูกันง่ายๆตรงนี้แหละ เข้าใจง่ายๆอย่างนี้ ทั้งสองอย่างกิเลสกับธรรม มันทำงานคล้ายๆกัน แต่มันสวนทางกัน หายใจเข้าหายใจออกแนบด้วยสติได้ทั้งสมถะและวิปัสสนาไปพร้อมกัน สติปัฏฐานสี่ สติสมโพชฌงค์เจ็ด ศีลสมาธิปัญญาบริบูรณ์ได้ในอานาปานสติสมาธิ สติจำเป็นต้องใช้ทุกกรณี สติเป็นเครื่องกั้นกระแสของโลก โลกคืออารมณ์ มีสติอยู่ในลมหายใจเข้าออก เมื่อมีสติก็มีความเพียร ขาดสติก็ขาดความเพียร สตินี้แหละเป็นเครื่องกลั้นกระแส จงพากันมีสติคอยระวังรักษาตัวเอง อย่าให้มันเป็นคนประมาท เป็นใบลานเปล่าๆ รู้จำท่องมาจากไหน ชัดเจนเพียงใด มันก็ไม่ได้ชัดถึงใจ เท่ากับเอาใจมาปฏิบัติ เมื่อปฏิบัติจนเห็นแล้ว มันก็เห็นจนชัดใจเลยนะ เรียนเปล่าๆ แล้วก็ตายทิ้งเปล่าๆ เอาตำรามาอ้างว่าข้าถูกต้อง ไม่ได้ทำอันใดเป็นสมบัติของตัวเอง กอดตำราจนตายทิ้งจากตำราก็ไม่ได้อะไร ผู้ที่ได้ผู้ที่เห็น ผู้ที่จะเข้าถึง คือผู้ที่ลงมือปฏิบัติเท่านั้น ตำราเป็นดั่งแผนที่ มีแล้วอย่ากำไว้ในมือเฉยๆ เอามากางออกแล้วก็เดินไป เดินไปตามทางของแผนที่นั่นแหละ ผู้ปฏิบัติจริง ย่อมเห็นจริง ฉันนั้น การลงมือทำนั่นแหละคือมรรค เมื่อเดินไปถึงจุดหมาย นั่นแหละคือผล มรรคผลเกิดขึ้นตรงที่ลงมือทำเท่านั้น จะคิดเอาโดยไม่ลงมือทำ หรือเพียงท่องจำกันมา ไม่มีทางได้พบได้เห็นหรอก บทสุดท้ายของชีวิตก็ตายกันหมดทุกคน ใครๆหน้าไหนก็ตายกันทั้งนั้น ป่วยก็ตาย ไม่ป่วยก็ตาย ฆ่าก็ตาย ไม่ฆ่าก็ตาย ให้ตั้งใจอยู่กับลมหายใจด้วยสติ ตั้งใจไปเรื่อยๆ จนกว่าจะตาย ถ้าทำอย่างนี้ได้ไปจนถึงที่สุด ตายแล้วจะไม่ได้กลับมาตายอีก ตายครั้งนี้ครั้งเดียว ครั้งสุดท้าย จบกัน ความไม่ยึดติดต่อความคิด นี่มาดูตรงนี้ คิดดีขึ้นมาก็ปล่อยให้มันผุดผ่านไป อย่าไปยึดว่าข้าคิดดี คิดชั่วขึ้นมาก็ปล่อยให้มันผุดผ่านไป ไม่จำเป็นต้องไปยึดหรืออะไร จะยึดกันไปทำไม ยึดไปก็เป็นทุกข์ ความคิดเป็นแค่เพียงสิ่งที่ผุดผ่านไปเท่านั้น ความคิดนั่นความคิดนี่ มันเป็นได้แค่เพียงสิ่งที่เกิดดับเท่านั้น อย่าให้มันมีอิทธิพลต่อใจของเรา ความคิดมันมีอำนาจขึ้นมาเมื่อไหร่ นั่นแหละ ใจจะไปเสวยอารมณ์ เมื่อเราไม่มีความยึดติดกับความคิด มันก็คือการตัดภพตัดชาติให้กับตัวเอง ภพชาติจริงๆนั้นมันเกิดขึ้นทางมโนกรรม ภพชาติภายนอกก็เป็นได้แค่เพียงของหยาบๆเท่านั้น การเกิดจริงๆคือการเกิดทางความคิด หยุดคิดก็หยุดกู หยุดกูก็หยุดกรรม อัตตาตัวตนเกิดขึ้นจากความคิด ดูมันให้ดีๆ ความคิดเป็นได้แค่เพียงสิ่งสมมุติเท่านั้น ความคิดคือสมมุติ สังขารการปรุงแต่งนี่แหละคือสมมุติ ออกจากความคิดได้ คือวิมุตติ หลวงปู่เทศเทศลังสีท่านได้กล่าวไว้ว่า อะไรมันจะมาศักดิ์สิทธิ์เท่าตัวของเรา เท่าใจของเรา มันไม่มีหรอก ตัวเราใจเรานั่นแหละเป็นของศักดิ์สิทธิ์ กรรมดีเราทำมาตั้งแต่ก่อน ชาตินี้เรามาทำเพิ่มใหม่นั่นแหละ เป็นของดีของเราโดยแท้ เมื่อทำจนถึงที่สุดแล้ว จะเห็นความดี จะเห็นความศักดิ์สิทธิ์อย่างแจ่มแจ้ง ความสุขที่แท้จริงคือการเป็นอิสระจากสุขและทุกข์ อยู่เหนือสุขเหนือทุกข์ นั่นก็คือความสงบ ปัญญาคือความฉลาดรักษาใจไม่ให้ทุกข์ เฝ้ามองใจของตนเอง เป็นผู้ระมัดระวังในเหตุ เป็นผู้รักษาใจตนเองอยู่เสมอ การออกไปวุ่นวายไปตัดสินคนอื่น สิ่งอื่น นี่คือใจยังโง่อยู่ การขัดใจฝืนใจของตนเอง เป็นทุกข์ที่ทนได้ยาก ผู้ใดขัดใจฝืนใจตนเอง ผู้นั้นคือผู้ไม่ประมาท ป่าดงพงสงัด แต่หัวใจมันไม่สงัด มันดิ้นของมันอยู่นั่นนะ กิเลสนั่นละพาดิ้น จนถึงกับอุปทานในใจ โถ มันเป็นอย่างนี้ เราอยู่คนเดียวได้ยังไง นี่อยู่ไม่ได้ ปราศจากครูบาอาจารย์ไม่ได้ ผู้รู้ธรรมมีอยู่มากมาย แต่ผู้ที่เข้าถึงธรรมนั้นมีน้อย เพราะมันเป็นเรื่องของการสวนกระแสของใจตนเอง เอาชนะใจตนเอง ทุกข์คือของดี ยิ่งเห็นทุกข์มากเท่าไหร่ ยิ่งดี ยิ่งลำบากมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งดี เราจะได้เห็นโทษของการเกิด ช่วงที่ตนฝึกฝน อย่าไปกลัวความลำบาก ความลำบากนี่แหละจะทำให้เกิดทุกข์ ทุกข์นี่แหละจะทำให้เกิดปัญญา รู้จักคนเป็นร้อยก็ไม่สู้รู้ใจตนเพียงคนเดียว เมื่อถึงเวลาสุดท้ายของชีวิต ธรรมชาติจะบีบคั้นทุกคนให้วาง ถ้าเราไม่หัดวางก่อน มันก็จะเอาอะไรไปไม่ได้เลย แต่เรามาหัดวางไว้ก่อนไม่ดีกว่าหรอกหรือถ้าจะไปคิดวางตอนสุดท้ายนั่นน่ะ ไม่มีทางหรอก เมื่อสติสมาธิปัญญามีกำลังตั้งมั่นรวมกันเป็นหนึ่ง รู้กับละจะเป็นตัวตัวเดียวกัน นั่นคือสมถะและวิปัสสนา การจับผิดตนเองกับการจับผิดคนอื่นมันต่างกันราวฟ้ากับเหว ให้มองลงสู่ใจตนเห็นความคิดของตน เห็นความไม่ดีของตนแล้วก็แก้ไขตนเสีย นี่คือการฝึกตนโดยแท้มีสติเฝ้ามองอยู่คิดดีก็รู้คิดไม่ดีก็รู้ อะไรมากระทบก็รู้ มองลงสู่ใจตน เห็นใจตนอยู่ตลอดเวลาจะเกิดสติปัญญา หากมองออกไปแต่ข้างนอกนั้นมันไม่ใช่ ธรรมะ ธรรมโดยแท้อยู่ที่ใจนั่นแหละ